สวัสดีค่ะ วันนี้แตนจะมาแชร์ความรู้ในเรื่องเปอร์เซ็นต์ทองคำนะคะ หากพูดถึงเปอร์เซ็นต์ทองคำหรือเปอร์เซ็นต์ค่าความบริสุทธิ์ของทองคำนะคะ แน่นอนว่าทุกคนจะต้องเห็น 2 ตัวเลขนี้ค่ะ คือทองคำ 96.5% และทองคำ 99.99% ค่ะ โดยทองคำที่ได้รับการยอมรับในระดับมาตรฐานสากลของต่างประเทศ คือทองคำ 99.99% ซึ่งหมายถึงค่าความบริสุทธิ์ของทองคำ 99.99% แทบไม่มีธาตุอื่นเจือปนเลย ในขณะที่ทองคำ 96.5% เป็นทองคำที่ได้รับการยอมรับในระดับประเทศไทย รองรับโดยสมาคมค้าทองคำแห่งประเทศไทยค่ะซึ่งทองคำ 96.5% นะคะ ก็จะมีค่าความบริสุทธิ์ของทองอยู่ที่ 96.5% ส่วนอีก 3.5% เป็นส่วนผสมของโลหะอื่นๆ เช่น แร่เงิน แร่ทอง หรือโลหะต่างๆ ค่ะ ทีนี้เรามาดูสาเหตุที่ว่าทำไมเปอร์เซ็นต์ทองคำในประเทศไทยถึงอยู่ที่ 96.5% น้อยกว่าของระดับต่างประเทศ ก็ต้องย้อนไปที่อดีตเลยนะคะ ที่ว่าช่างทำทองของไทยในแต่ละคนนะคะ มีการปรับเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ทองเพื่อที่จะขึ้นรูปทองรูปพรรณไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอ ข้อมือหรือต่างหู เพราะว่าหากเปอร์เซ็นต์ทองยิ่งสูงทำให้ทองมีความอ่อนตัวมากขึ้น อย่างถ้าใช้ทอง 99.99% ในการทำทองรูปพรรณการขึ้นรูปต่างๆ จะต้องใช้การทำงานที่ค่อนข้างละเอียดและยากกว่า ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ทองที่ลดลงคือ 96.5% จะทำให้ทองมีความแข็งตัวมากกว่า ทำให้ขึ้นรูปได้ง่ายกว่า อีกทั้งในอดีตนะคะ วงการค้าทองคำของประเทศไทยมีลักษณะต่างคนต่างทำ ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ ความเหลื่อมล้ำในที่นี้ยกตัวอย่างเช่น เปอร์เซ็นต์ทองของแต่ละเจ้าที่ช่างทำทองทำขึ้นมาค่ะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ต่างกันอาจจะ 96 97 98 99 ทำให้มีราคาขายที่แตกต่างกันไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภค สมาคมค้าทองคำแห่งประเทศไทย จึงเข้ามากำหนดมาตรฐานเปอร์เซ็นต์ของทองคำประเทศไทย แล้วก็ได้รับการยอมรับที่ระดับ 96.5% ตั้งแต่นั้นมาทั้งในทองคำรูปพรรณและทองคำแท่งค่ะ และหากจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมในการซื้อขายทองคำค่ะ หากเรานำทองคำในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นทองสร้อยหรือทองแท่งน้ำหนัก 96.5% ถ้าเราเอาไปขายที่ต่างประเทศที่ได้รับมาตรฐานอยู่ที่ 99.99% แน่นอนว่าราคาทองคำของเรานะคะ จะต้องถูกกดราคาลงค่ะ แต่ถ้าหากเราซื้อทองคำจากต่างประเทศแล้วเอาเข้ามาขายในประเทศไทย ด้วยเปอร์เซ็นต์ทองคำ 99.99% ที่มากกว่าทองคำบ้านเราก็สามารถขายได้ราคาที่สูงกว่าค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะให้แตนแนะนำนะคะ หากซื้อขายทองรูปพรรณในประเทศไทยอยู่แล้ว ก็จะแนะนำว่าซื้อเพียงทอง 96.5% ก็ได้รับการยอมรับแล้วก็ใส่สวยงามเหมือนกันค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล เพราะว่าบางร้านก็มีทองรูปพรรณที่ขายน้ำหนัก 99.99% เหมือนกันค่ะแตนหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคน และแตนก็ขอกดฝากติดตามเพจห้างทองชัยภัทรตรงข้ามตลาดร่วมใจ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่แตนจะนำมาแชร์ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ